หากจะกล่าวถึงยอดพระเกจิผู้เรืองวิชาแห่งภาคกลาง ผู้มีตะกรุดเพียงดอกเดียว แต่กลับครองอานุภาพดุจปราการเหล็กกล้าผู้ที่ศิษย์ทั้งทหารตำรวจและชาวบ้านต่างยอมรับว่า แม้กระสุนปืนยังต้องหยุดลงต่อหน้าบารมีของท่านวันนี้ เราจะย้อนกลับไปสู่ตำนานของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามแห่งวัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยมเกิดพุทธศักราช 2359 ที่บ้านแหลมใหญ่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีเกิดเมื่อปีฉลูเป็นบุตรนายนาคนางจันท่านมีน้อง3คนชื่อนายฟักนายขำและนางอิ่ม เมื่ออายุ 22 ปีท่านได้อุปสมบทที่วัดบ่อตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ด หลังจากนั้นประมาณ1 เดือน จึงย้ายมาอยู่วัดกัลยาณมิตรศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่7 พรรษาจึงย้ายไปอยู่ที่วัดประยุร3 พรรษา และวัดนนรดิศ5 พรรษาตามลำดับ ถึงปีพุทธศักราช 2389 นายแขกสมุนชีได้กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่เอี่ยมกลับไปปกครองวัดสว่างอารมณ์ หรือวัดสะพานสูงในปัจจุบันนี้ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามท่านได้ออกธุดงค์ไปยังแถบเขมร และได้พบกับชีปะขาวชื่อจันซึ่งได้ฝากตัวเรียนวิชาอาคม จากชีปะขาวผู้นี้อยู่หลายปีจนสำเร็จวิชาโสรส ท่านธุดงค์เป็นเวลานานจนพระในวัดคิดว่าท่านมรณภาพไปแล้ว จึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านรับรู้ได้ด้วยญาณจึงเดินทางกลับมายังวัดสะพานสูง ท่านก็กลายเป็นพระผู้มีอาคมขลังและมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ประวัติการสร้างตะกรุดโสรสตะกรุดของท่านได้รับการสร้างและปลุกเสกขึ้นมาด้วยกสิณแห่งพระอริยสงฆ์ผ่านปลายเหล็กจานถ่ายทอดลงสู่แผ่นโลหะ ในรูปแบบเลขยันต์โดยด้านในลงด้วยอักขระโสรส ส่วนด้านนอกลงด้วยไตรสรณคมล้อมรอบด้วยบารมี30 ทัศแล้ว จึงทำการม้วนและถักด้วยเชือกหรือสายสิญจน์ด้วยลายเกลียวหรือลายกระบองพอกผงทารักแล้ว ท่านปลุกเสกด้วยองค์การพระมหาธมืนให้ครบ 10,000 จบ และใช้ระยะเวลาสร้างนานถึง3 ปีตะกรุดนี้จึงเป็นที่หวงแหนของผู้ที่ได้บูชาและครอบครอง เสือเพี้ยนแดงสังวานผู้เย้ยอาวุธปืนทุกชนิด เมื่อมีการกล่าวถึงประสบการณ์ตะกรุดโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ต้องมีเรื่องเสือเพี้ยนเป็นตัวชูโรง เพราะเสือเพี้ยนถูกเจ้าหน้าที่ล้อมจับหลายครั้งแต่สามารถหลบหนีไปได้ทุกครั้งเสือเพี้ยนเป็นคนบางพลับที่มาเป็นเสือเพราะถูกผู้มีอิทธิพลมารังแก จึงจับปืนบุกไปฆ่าผู้มีอิทธิพลผู้นั้น หลังจากนั้นจากนายเพี้ยนจึงมีคำนำหน้าเป็นเสือมีตำรวจตามล่าตลอดแต่สามารถหลบหนีไปได้ทุกครั้งบางครั้งเจอกันจะจัดตำรวจยิงเข้าไปเถอะไม่เคยโดนเลย ที่เป็นเช่นนี้เพราะที่เอวเสือเพี้ยนมีตะกรุดโสรสหลวงปู่เอี่ยมติดตัวตลอดเมื่อตำรวจไม่สามารถปราบเสือเพี้ยนได้ ทำให้เสือเพี้ยนมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้คนทั่วไปอยากมาเป็นพวกกับเสือเพี้ยนมากขึ้น เมื่อมีพวกมากขึ้นทำให้การปราบปรามยิ่งยากขึ้น นายอำเภอบางบัวทองในสมัยนั้นจึงมีคำสั่ง ให้ปลัดสุพจน์ถึงฝั่งออกติดตามจับกุมเสือเพี้ยนให้ได้ เมื่อปลัดสุพจน์ได้รับคำสั่งแล้ว ก็พยายามสืบเสาะจนได้เบาะแสว่าเสือเพี้ยนไปกบดานบ้านนายลีตำบลลำโพจึงวางกำลังล้อมบ้านนายลี พอรุ่งสางปลัดสุพจน์ได้บุกเข้าไปเกือบถึงตัวเสือเพี้ยนแล้ว แต่เสือเพี้ยนรู้ตัวก่อนปลัดสุพจน์จึงตะโกนให้เสือเพี้ยนมอบตัวแต่เสือเพี้ยนกลับใช้ปืนเมาเซอร์ยิงสวนออกมาเมื่อเสือเพี้ยนต่อสู้ปลัดสุพจน์จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ยิงตำรวจ6คนปืนพระราม66กระบอกกระหน่ำใส่เสือเพี้ยนเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวแต่ไม่ถูกเสือเพี้ยนเลยปล่อยให้เสือเพี้ยนวิ่งหนีไปหน้าตาเฉยโดยเฉพาะปลัดสุพจน์ยิงด้วยปืนกลทอมสันยิงไล่หลังไป60นัดแต่ไม่โดนเสือเพี้ยนเลยทำให้เสือเพี้ยนหลุดรอดไปได้อีก ภายหลังปลัดสุพจน์ถึงฝั่งได้เล่าให้ฟังว่าตอนยิงเสือเพี้ยนนั้นระยะห่างไม่ถึง10 เมตรเห็นชัดเจนเลยว่ากระสุนปืนไม่ถึงตัวเสือเพี้ยนเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมาล้อมตัวเสือเพี้ยนพอยิงไปถึงประมาณ1 เมตรจากตัวเสือเพี้ยนลูกกระสุนตกหมด แต่สุดท้ายเสือเพี้ยนก็หนีกรรมไม่พ้นถูกตำรวจบุกไปจับได้ที่บางกระบือโดยร้อยตำรวจโทชุบนำกำลังตำรวจจากปากเกร็ดไปล้อมจับเนื่องจากได้บทเรียนจากครั้งก่อนและรู้ว่าเสือเพี้ยนมีดีเพราะตะกรุดเมื่อแอบบุกขึ้นไปเสือเพี้ยนยังหลับอยู่จึงเอามีดตัดสายตะกรุดก่อนพอเสือเพี้ยนรู้ตัวว่าถูกเอาตะกรุดไปแล้วก็เสียกำลังใจยอมให้ตำรวจจับกุมแต่โดยดีเสือเพี้ยนเมื่อถูกตำรวจจับกุมไปแล้วตำรวจได้พาไปทำแผนที่วัดเสาธง ขาไปนั่งเรือไปแต่ขากลับถูกมัดมือใช้เรือลากกลับมาในน้ำจึงปิดตำนานของเสือเพี้ยนเพียงแค่นี้ แม้จะเรืองวิชามหาศาลแต่หลวงปู่เอี่ยมมิได้ใช้อำนาจแห่งเวทเพื่อโอ้อวดท่านดำรงตนอย่างสงบสมถะฉันอาหารง่ายๆเทศสอนให้ศิษย์ยึดความซื่อสัตย์ท่านกล่าวไว้เสมอว่าคาถาใดๆในโลกก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าจิตที่ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น เมื่อใกล้ถึงมรณภาพลูกศิษย์ชื่อนายรุ่นแจ้งมา ได้ขอให้ท่านสั่งเสียไว้ท่านได้กล่าวปัจฉิมวาจาว่าถ้ามีเหตุทุกข์สุขอันใดให้นึกถึงเราให้เอ่ยชื่อเราเราจะไปช่วยซึ่งลูกศิษย์ทุกคนจดจำขึ้นใจเป็นอย่างดี หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2439 รวมอายุได้ 80 ปีบวชได้ 59 พรรษา คลิปหน้าจะเป็นพระเกจิท่านใดโปรดติดตามแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ